ผมมีเพจเติมเกม fifamobile มาแนะนำสำหรับเพื่อนๆทุกคนกันนะครับผม เจน้ำการค้าบริการเติมเกมมือถือออนไลน์ขายบัตรเติมเกมสะดวกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆคนไหนสนใจเติมเกม fifamobile หรือเกมอื่นๆ สามารถทักไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage นะครับ เจน้ำการค้านะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม อย่าลืมนะครับ คิดจะเติมเกมมือถือเกมออนไลน์คิดถึงเจน้ำการค้านะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารและข้อมูลต่างๆของกิจกรรมนะครับผมประจำวันนี้นะครับวันที่เจ็ดกันยายนวันพฤหัสหลังจากมีการอัปเดตประจำสัปดาห์ตอนแปดโมงเช้านะครับผมมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมและมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับหลักๆคร่าวๆนะครับก็จะมีสองกิจกรรมนะครับที่จะอัปเดตนะครับผมนั่นคือการเซ็นสัญญาปริศนานะครับผมก็ตัวต่อไปที่จะต่อจากเอียรัตนะครับรู้แล้วนะว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผมแล้วก็กิจกรรม Founder นะครับผมผู้ก่อตั้งนะครับได้มีนักเตะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมในวันนี้นะครับแล้วก็มีการแจกของรางวัลเพิ่มเติมด้วยนะครับผมรายละเอียดอัปเดตกิจกรรมต่างๆทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเริ่มด้วยกิจกรรมการเซ็นสัญญาปริศนานะครับผมก็ในวันนี้นะครับก็จะสามารถรับช่องนี้ได้แล้วนะครับผมก็จะเห็นรูปแล้วก็ชื่อของนักเตะที่จะแจกตรงนี้แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับผม ก็รับไปเลยนะครับ ปุ่ม โอเคเนาะได้ร้อยแปดนะครับผมเอาคนไทยนี่ว่ะ โอเคอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นเอียรัตนะครับผมอย่างที่ผมพูดมาตลอดนะว่าตรงนี้จะเป็นเอียรัตแจกนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมถูกต้องนะครับก็เอียรัตนะครับก็จะสามารถรับได้ในวันพรุ่งนี้นะครับผมอีกประมาณยี่สิบสองชั่วโมงนี้นะก็ตามข้างล่างนี้เลยนะครับ อ่ะหลังจากรับเอียรัตเสร็จนะครับผมนักเตะตัวต่อไปที่จะแจกนะครับผม มีข่าวดีนะครับก็คือ โอ วี อาร์ จะมากขึ้นด้วยนะครับผม ซึ่งมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยอ่ะ ลองทายกันดีกว่านะครับแล้วก็นักเตะจะเป็นตัวอะไรด้วยนะอ่ะลองทายดูนะครับผมผมให้เวลาทายสักสามวิแล้วกันนะครับ สาม สอง หนึ่งอ่ะเฉลยนะครับผมนักเตะตัวต่อไปที่จะแจกนะครับผม โอ วี อาร์ จะมากขึ้นนะครับจากหนึ่งร้อยสิบสามนะครับผมจะกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ แล้วก็ตำแหน่งนะครับผมจะเป็นกองหลังนะครับ แล้วก็ทีมชาติจะเป็นทีมชาติอิตาลีนะครับผม อ่ะลองทายกันนะครับว่าตัวอะไรนึกออกยังนึกออกยังเป็นตำนานอ่ะเป็นตำนานนะใบเพิ่มนะครับผมเฉลยดีกว่านะครับตัวต่อไปที่จะแจกนะครับผมนั่นก็คือเนสตานั่นเองนะครับผมใครจำที่ผมพูดเมื่อวานได้มั่งนะครับในคลิปที่แล้วนะครับผมผมบอกว่า ให้ทายนะว่าจะเป็นนักเตะอะไรนะครับผมแล้วผมก็บอกว่าผมอยากให้ โอ อาร์ เพิ่มนะครับเออแม่งก็เพิ่มขึ้นให้จริงๆนะครับผม อี เอ ใจดีเนาะถือว่าใจดีนะ อี เอ นะครับแล้วก็หลุดนี่ก็มาตามนัดเลยนะผมบอกว่าจะมาหลุดมีวันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้เนาะถูกไหมก็ตามนั้นเลยนะครับผมอ่ะยังไงก็รอรับกันต่อแล้วกันนะครับก็หลังจากรับเนต้าได้เนี่ยก็จะสามารถรับนักเตะ Retro Star หนึ่งร้อยสิบหกได้เลยนะครับผมก็อย่ามาลืมรับกันแล้วกันสำหรับเอียรัตนี่ก็เหมือนกันนะอย่าลืมมารับนะครับผมถ้าลืมรับก็จบเหมือนกันนะครับ มาดูอัปเดตต่อไปดีกว่านะครับผมนั่นก็คือกิจกรรม Founder นะครับผมกิจกรรม Founder นะครับตรงนี้ก็ครบห้าสิบล้านแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับผม แต่ในวันนี้นะครับตรงนี้เนี่ยมีแจกเพิ่มเติมนะครับผมอ่ะเราเลื่อนไปดูทางขวามือนะครับนี่เลย มีแจกตรงนี้เพิ่มนะครับผมคำขอบคุณพิเศษสำหรับผู้ก่อตั้งทุกคนนะครับก็คือจากครบห้าสิบล้านนะครับผมนี่รางวัลอันนี้เนาะห้าสิบล้านก็จะต้องให้ครบหกสิบล้านนะครับผมก็จะแจกนักเตะหนึ่งร้อยสิบแปดกิจกรรม Founder ให้นะครับหนึ่งตัวนะครับผมซึ่งนักเตะหนึ่งร้อยสิบแปดที่จะแจกเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะครับผมก็สามารถกดดูได้เลยนะตรงนี้นะครับ อันนี้เลยนะครับผมเห็นไหม ก็ตามนี้เลยนะครับผมหนึ่งร้อยสิบแปดก็จะมีนี่เลยนะไคเซโดนะครับผมอาริซอนนะครับเดยองนะครับ เออเมาส์นะครับผมโตนารีนะครับผมฮาแวตนะครับ เออร์นันเดสนะครับผมแล้วก็นิทีละมันนะครับ ปิมิโน่นะครับ แล้วก็มีอะไรดิมาเรียอ่ะแล้วก็อัลบ้านะครับผม ก็ไม่ใช่นักเตะที่เอาไปเล่นต่อในซีซั่นหน้าได้นะครับผมอาจจะแจกอ่ะก็ถือว่าแจกเพิ่มแล้วกันก็ดีนะครับผมหนึ่งร้อยสิบแปดจะได้เอามาอัพ โอ อาร์ ทีมนะครับผมหรือจะเอาไปแลกเป็นแต้มก็ได้นะแล้วแต่คนนะครับผมนักเตะหนึ่งร้อยสิบแปดที่แจกพวกนี้นะครับไม่สามารถซื้อขายได้นะครับผมเห็นไหมถ้าเอาไปแลกแต้มก็แลกได้ตรงที่มันซื้อขายไม่ได้นะครับผมก็จะได้แต้มน้อยหน่อยถ้าเทียบกับตัวที่ซื้อขายได้นะครับ แล้วก็นอกจากนักเตะหนึ่งร้อยสิบแปดที่แจกฟรีเพิ่มนะครับก็จะมีอันนี้ด้วยนะครับผมก็คือ emote นะครับผมที่จะแจกเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องครบแปดสิบล้านลายเลยนะอันนี้ก็เพิ่มขึ้นมายี่สิบล้านเลยนะจะหกสิบเป็นแปดสิบนะครับผมตรงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับผมถ้าถึงตามที่เขากำหนดไว้ในหกสิบล้านแปดสิบล้านเนี่ยก็สามารถกดรับได้นะผมเรามีหน้าที่แค่เข้ามาเช็คนะว่าถึงตอนไหนนะครับแค่นั้นเลยอ่ะหรือว่าถ้าใครขี้เกียจเช็คนะครับก็รอดูอัปเดตจากผมก็ได้นะเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้นะผมถ้าถึงนะครับตรงนี้สองที่นี้นะครับ อัปเดตต่อไปนะครับก็ตรงนี้นะครับผมนักเตะไฮไลท์นะครับผมเปลี่ยนไปแล้วเนาะจากเมื่อวานที่เป็นโดกับฟานไดนะข้างบนของสองตัวนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นเบลลิงแฮมสกินเนียโอนาน่าแล้วก็เอนโซแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นชุดนี้ไปอีกเจ็ดวันนะจนพฤหัสหน้าแปดโมงเช้าก็จะเปลี่ยนเป็นชุดใหม่อีกนะครับผมใครอยากได้นักเตะไฮไลท์ในสัปดาห์นี้นะครับผมเบลลิงแฮมสกินเนียโอนาน่าหรือเอนโซนะครับผมก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับอ่ะแล้วก็ในสัปดาห์ต่อไปนะครับนักเตะไฮไลท์ก็จะเปลี่ยนนะครับผม เป็นเซตนี้เนาะ อันนี้เป็นเซตนี้นะครับผมเป็นเนม่าโจต้ากิลิตแล้วก็เอสซูบิยานะครับผม ก็รอสุ่มกันได้นะ ถ้ายังไม่อยากได้อาทิตย์นี้นะอ่ะดูวันที่ข้างล่างนี้ก็ได้นะผมว่าจะเข้าวันไหนนะครับ แล้วก็ตรงแมตช์เป้าหมายนะครับผมในวันนี้นะครับก็จะเปิดให้เล่นตรงนี้แล้วนะครับผมเพิ่มเติมอีกสามแมตช์นะเล่นกับบอทนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นกันนะเพื่อที่จะรับแต้มสอหานักเตะเพิ่มนะผมอีกสามร้อยนะครับตรงนี้นะแมตช์เป้าหมายนะครับ แล้วก็กิจกรรม Founder นะครับได้มีนักเตะอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะผมอีกสามตัวนะในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวพามาดูนะ ก็มี โอ อาร์ หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสิบหกนะครับสามตัวอ่ะตัวแรกหนึ่งร้อยสิบเก้านะผมตัวนี้นะกวาดิโอนะครับผมตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่แมนซิตี้แล้วนะผมนี่ก็มาแล้วหนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วก็อีกตัวหนึ่งหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับผมอ่ะไคเซโดนะครับผมก็อยู่เชลซีเนาะตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยสิบหกนะครับผม ตัวนี้อ่ะตัวนี้นะครับผมหนึ่งร้อยสิบหกนะครับผม ก็สามตัวนี้เลยนะครับที่อัพเข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับผม อันนี้เป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมนะครับที่ผมอยากจะพูดให้ฟังนะครับผมถ้าเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนักเตะที่อัพเข้ามาเนี่ย ก็มี สามสี่ ตัวเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามันยึดแบบนี้ตลอดในทุกสัปดาห์นะผมผมว่าสัปดาห์ต่อๆไปก็น่าจะมีอัปเดตนักเตะเพิ่มเข้ามาทุกอาทิตย์ละมั้ง สามสี่ ตัวประมาณนี้นะผมอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันมีเคน มีเดมเบเล่เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวอะไรจำไม่ได้แล้วแล้วก็เมสซี่อ่ะสี่ตัวเห็นไหมครับ อ่ะส่วนสัปดาห์นี้ก็มีแค่สามซึ่งมันไม่มีนักเตะไปต่ออย่างเมสซี่เหมือนสัปดาห์ที่แล้วก็เลยมาแค่สามนะ เออก็เป็นข้อสังเกตเฉยๆนะพูดให้ฟังเฉยๆนะผมว่ามันอาจจะเป็นแบบนี้ในทุกสัปดาห์นะผมก็คืออาจจะมีนักเตะอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยในแต่ละสัปดาห์แค่ สามสี่ ตัวประมาณนั้นนะครับผมแต่ก็รอดูแล้วกันมันอาจจะไม่ใช่แบบนี้ทุกสัปดาห์ก็ได้นะผมยังไงก็รอติดตามอัปเดตต่อไปแล้วกันเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้นะครับสุดท้ายนะผมนั่นก็คือร้านค้านะผมร้านค้านะตรงนี้นะครับรีมาใหม่นะครับผม จากที่ผมสุ่มไปแล้วนะ ในสัปดาห์ที่แล้วนะผมอันนี้รีมาใหม่นะรีมาให้เราสุ่มใหม่นะไล่ step ไปเหมือนเดิมนะผมแพ็คก็เหมือนเดิมมาแหละไม่มีอะไรนะผม step เหมือนเดิมแล้วก็ตรงนี้ก็ยังต้องสิบแพ็คเหมือนเดิมนะถึงจะการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมแพ็คสุดท้ายเนี่ยต้องสุ่มแพ็คที่สี่เนี่ยสิบรอบนะครับผม รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนี่ก็ประมาณ สองหมื่น FIFA Point นะถึงจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันสุดท้ายนี้นะผมแล้วแพ็ค rate ก็เปลี่ยนนะเดิมในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ rate จะเป็นโดกับฟานไดนะถ้าจำไม่ผิดอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเบลลิงแฮมกับเอนโซแทนนะครับผมก็ไม่แปลกหรอกมันก็คือนักเตะไฮไลท์ประจำสัปดาห์แหละที่เปลี่ยนไปแพ็คมันก็ต้องเปลี่ยนตามนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นก็เหมือนเดิมนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับผมอะยังไงใครอยากจะสุ่มนะผมก็สามารถมาสุ่มกันได้นะผมเติม FIFA Point มาสุ่มกันได้ถ้าให้คุ้มเลยผมว่าก็แพ็คข้างบนนี่แหละสุ่มจนการันตีนี่ไม่แน่ใจเป๊ะๆมันกี่ FIFA Point นะน่าจะ สองหมื่นหนึ่งพัน ถึง สองหมื่นสองพัน FIFA Point อะมั้ง ก็ลองทักไปสอบถามพูดคุยกับเจน้ำได้นะผมว่าผมอยากเติมแพ็ค step ครับต้องเติมเท่าไหร่อะไรยังไงนะผมก็กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะผมเติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแล้วก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ อ่ะใครอยากสุ่มก็ไปจัดกันได้นะครับผม สำหรับอัปเดตทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม หรือสมาชิกผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับผมที่สมัคร member เข้ามากันนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ใครอยากจะสนับสนุนคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับเกม อี เอ Sport เอฟ ซี Mobile อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการสมัครสมาชิกนะครับผม โดเนทนะครับ หรือไม่ก็ Super Thanks ก็ได้นะครับผม หรือใครไม่สามารถสนับสนุนได้ด้วยเงินนะครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม การกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็เป็นการสนับสนุนอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับ เอาครับไงวันนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า หรือใน live stream นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย